มาแล้วใช่ไหมเอ่ย สวัสดีนะคะทุกคน มาแล้วใช่ไหมเอ่ย ว้า สวัสดีค่ะ มา ก็ โอเค มาเริ่มแล้ว ก็คือตอนนี้นะคะ ก็คือมีหลายคนมากๆเลยนะ ที่แบบว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องเลือกแว่นแบบไหนนะคะ คือส้มได้คำถามใน inbox มาเยอะมากเลย เช่น บอกว่าแบบ เนี่ย คือต้องทำงานต้อง work from home ที่บ้าน แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนแสบตาใส่อยากจะใส่แว่นถนอมสายตา แต่ว่าไม่รู้สึกว่า ไม่อยากใส่ เพราะว่าพอใส่ทีไรเนี่ยก็จะแบบดูแก่ หรือบางคนก็จะบอกว่าใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเลยค่ะ อยากเปลี่ยนมาใส่แว่น แต่ว่า ไม่อยาก แต่ว่าไม่รู้จะเลือกแบบไหน เพราะว่าเคยใส่แล้ว แล้วก็ ดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดนเพื่อนทักว่าแบบดูแก่ ก็คือมีคำถามแบบอย่างประมาณอย่างเงี้ยเยอะมากนะ ก็คือ ส้มก็เลย จะมา บอกเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ จริงๆแล้วส้มทำอะคลิปทั้งคลิปทั้งไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะ เยอะมากเลยนะ ก็แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ยังไม่รู้หรืออยากจะรู้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ ส้มอยากจะให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ ถึงเพื่อนเยอะๆเลย จะได้แบบว่าไปเป็นตัวช่วยนะคะ ในการเลือกแว่นของเพื่อนๆนะคะ จะได้แบบว่าใส่แล้วดูมั่นใจสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าใส่แล้วสวยไง ใช่ไหม โอเค วันนี้ส้มก็จะมี 3 วิธีแก้นะคะ ใส่แว่นไม่อะไรนะ ใส่แว่นแล้วดูแก่ <laughs> โอเคมา ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็คือมาเริ่มกันเลยนะ หลายๆคนที่ กลัวว่าใส่แว่นแล้วดูแก่ เพราะว่าบางทีเลือกทรงแว่นที่ผิดใช่ไหม เราต้องดูก่อนว่า อย่างส้มเนี่ยหน้ากลมใช่ไหม ก็ บางคนน่ะก็จะบอกว่าแบบหน้ากลมจะใส่แว่นทรงอะไรดี ใส่แว่นทรงกลมได้ไหม จะบอกว่าจริงๆแล้ว ก็คือ แนะนำเลยนะคะ ให้เลือกแว่นที่มันเป็นทรงโค้งมน ทรงกลม เพราะว่า ทำไมถึงแนะนำให้เลือกแบบนั้นนะ เพราะว่า ต้องเท้าความไปแบบว่าในอดีตการ <laughs> ใช้คำว่าอดีตการเลยนะ คือนานมากนะ ก็คือในสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาเป็นแบบ เป็นศิลปินแบบจิตรกร เป็นนักวาดรูป หรือเป็นนักสร้างนักปั้นอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่เขา ออกแบบสร้าง ทุกอย่างของเขาอะถ้าเขาจะ สื่อถึงเป็นเพศหญิงใช่ไหม เขาก็จะแบบว่า ทำสิ่งนั้นน่ะให้มันมีรูปทรง ใช้เส้นสายในการสื่อถึงว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นเพศหญิง โดยการที่เขาใช้เป็นเส้นโค้ง เส้นเป็นคลื่น เป็นแบบเส้นโค้งมน เพื่อที่จะสื่อว่าสิ่งนั้นน่ะคือผู้หญิง คือเพศหญิง ฉะนั้น ทำไมถึงบอกว่าเป็นทรงกลม ถึงบอกว่าเป็นเพศหญิงใช่ไหม ก็คือมันก็เป็นทรงกลมอ่ะ มันเป็นเส้น เป็นเส้นแบบโค้งๆแบบนี้ใช่ป่ะ เนี่ยโค้งๆแบบเนี้ย นั่นแหละ ในเวลาที่ใครๆเห็นน่ะ เขาก็จะแบบว่า อ๋อ ตีความไปว่านี่คือเพศหญิง ฉะนั้นนะคะ ก็คือ การที่เราใส่เป็นทรงโค้งมน ทรงแบบ เนี่ย โค้งมนแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ย โค้งมนแบบเนี้ย เห็นไหม มันก็จะมีความแบบโค้งมนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันจะสื่อถึงว่าเป็นเพศหญิง ทำให้ ดูใส่แล้วเนี่ย คนคนนั้นน่ะ ดูแบบว่า ดูน่าทนุถนอม ดูน่ารัก ดูมีความแบบว่า นุ่มนวลมากขึ้นนะคะ นั่นแหละ ก็คือแล้วมันก็จะแบบว่า พอเราอ่ะดูแล้ว อ่อนหวาน อ่อนช้อย ดูนุ่มนวล เราก็จะดูไม่แก่ นะคะ แล้วหลายๆคนก็จะบอกว่า แล้วถ้าหน้าเหลี่ยมล่ะ จะใส่ทรงกลมได้ไหม ก็คือหน้าเหลี่ยมใครๆก็แนะนำอยู่แล้วนะคะ ว่าให้ใส่ทรงกลม ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้น แล้วแต่ว่าหน้ากลมเนี่ย ใครๆเขาก็จะแนะนำให้ใส่ทรงเหลี่ยมถูกไหม แต่ว่าจะบอกว่าถ้าเราใส่ทรงเหลี่ยมอ่ะ เราจะกลายเป็นแบบว่า ดูแข็ง ดูแข็งขึ้น เพราะว่า ก็คนที่เขาออกแบบในสมัยก่อนเหมือนกัน คนที่เขาจะสร้างจะปั้นจะวาดอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่เขาสื่อถึงเพศชายอ่ะ เขาจะใช้เป็นเส้นตรง เส้นมุม เป็นมุม อะไรที่มันตรงๆทื่อๆ นั่นแหละ มันก็เลยพอเราใส่ ถ้าเราใส่เป็นทรงเหลี่ยมเมื่อไหร่อ่ะ เราก็จะดูแบบดูแข็ง ดูแก่ ดูมีอายุมากขึ้น ดูภูมิฐาน ดูหน้าเกรงขาม มากขึ้นเหมือนเป็นเพศชายนั่นเองนะคะ ถ้า เพื่อนๆเนี่ยอยากใส่แว่นแล้วแบบไม่ดูแก่ ไม่ดูมีอายุ ก็แนะนำให้เลือกเป็นทรงโค้งมนนะคะ ต่อไปข้อ2 ให้เราเลือกเป็นเส้นที่มันบาง เพราะอะไรถึงเลือกเป็นเส้นบาง เพื่อนๆลองนึกภาพ ถ้าสมมติว่าเราเห็นสิ่งหนึ่งอะที่มันเหมือนกัน เช่น เราเห็นกระบอกน้ำ กระบอกน้ำที่มันเป็นทรงแบบกระบอกอย่างเงี้ย ทรงอย่างเงี้ย ใช่ไหม อย่างเงี้ย กระบอกที่มันใหญ่เท่านี้ เป็นตัน เป็นอย่างเงี้ย กับกระบอกที่มันแบบเพียวๆเล็กๆบางๆอย่างเงี้ย ในขนาดที่เท่ากันนะ ดูมือ ดูแขนส้มก็ได้ ขนาดเท่านี้ กับขนาดเท่านี้ ไอ้ขนาดเท่าเนี้ย เวลาที่เราเห็นอะไรที่มันแบบดูหนาๆ ใหญ่ๆ เราจะรู้สึกว่ามันตัน ทั้งๆที่มันขนาดเท่ากันนะ เห็นไหมมันสูงเท่ากัน แต่เราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันดูตัน มันดูแบบทำไมมันดูไม่สวยเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นแบบอันเล็กเพียวๆอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเพียว มันดูเซ็กซี่จังเลย ใช่ไหม เหมือนฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเลือกเส้นที่มันบาง ขอบแว่นที่มันบางเนี่ย มันจะทำให้เราอะดูแบบเซ็กซี่มากขึ้น ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น ดูน่ารักมากขึ้นนะคะ ลองจินตนาการเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้คือโทรศัพท์นะคะ กับรีโมทนะ กับรีโมท เราดูแค่ทางหนาของมันนะ เราจะรู้สึกว่าอันนี้มันตัน แต่อันนี้มันจะดูแบบเพียวกว่า ใช่ป่ะ ถ้าอันเนี้ยมันแบบว่าเป็นเส้นโค้ง เดี๋ยวอันนี้เป็นเส้นโค้ง ไอ้โค้งที่มันแบบเป็นเส้นหนา มันก็จะดูแบบดูไม่สวยเท่าไอ้เส้นเนี้ย พอนึกออกป่ะ พอนึกภาพออกไหม ส้มไม่รู้จะทำยังไงให้เพื่อนๆแบบพอเข้าใจ แต่ว่านั่นแหละ ลองเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะคะ ในสิ่งที่มันเหมือนกัน ถ้ามันเป็นหนาเมื่อไหร่อ่ะ เราจะรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้ว มันตันจังเลย นั่นแหละ พอเราใส่ พออะไรที่ แต่ว่าถ้ามันบางลงเมื่อไหร่ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเซ็กซี่ เหมือน MacBook อย่างเงี้ย กับคอมพิวเตอร์สมัยก่อน MacBook พอมันบางใช่ป่ะ มันก็แบบ เฮ้ย Mac มันน่าใช้ มันเซ็กซี่มากๆเลย แต่คอมพิวเตอร์ที่เป็นแท็บ มันเป็นแบบคอมโน้ตบุ๊กเหมือนกันอะ ที่มันหนาๆเป็น PC เมื่อสมัยก่อนอะ เราก็จะแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เซ็กซี่เท่า MacBook ใช่ป่ะ เพื่อนๆพอนึกภาพออกเนอะ นั่นแหละ ฉะนั้นก็ เราต้องเลือกที่มันเป็นเส้นบางนะคะ มันจะทำให้เราอะดู เซ็กซี่มากขึ้น ดูไม่แก่ ดูแบบเป็นผู้หญิงน่ารักมากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย เราจะต้องเลือกสีแว่นที่ทำให้เราอะดูเด็กมากขึ้น มันจะมีสีสมมุติยกตัวอย่างสีทอง สี rose gold ถ้าเป็นมันจะมีทองแบบเป็นทอง yellow gold กับทอง rose gold นะ มัน rose gold ก็คือมันจะออกแบบมีความชมพูใช่ไหม แต่ว่า yellow gold อ่ะ มันก็จะแบบออกเหลือง ถ้าเพื่อนๆเอามาเปรียบเทียบกัน yellow gold เดี๋ยวส้มหารูปมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูก็ได้ โก สีทองที่มันเป็น yellow gold อ่ะ มันจะทำให้ ดูแก่ แต่ถ้าเป็นทองที่เป็น rose gold ใช่ <laughs> ทองที่เป็น rose gold อ่ะ มันจะมีความแบบดูทันสมัยมากขึ้น ดู หวานมากขึ้น ดูเป็นผู้หญิง ดูน่ารักมากขึ้น ดูแบบดูเด็กขึ้นนะคะ ถ้าเราใส่ทองที่มันเป็นทองแบบ อย่างนี้ นะ เดี๋ยวส้มเปิดรูปให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ รอแป๊บนึงนะ <laughs> มันเป็นรูปนี้ล่ะ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวส้มซูมให้ดู อันเนี้ยคือทองที่เป็น yellow gold นะคะ แต่ว่า อันเนี้ย ทอง rose gold มันจะสีมันจะต่างกันเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเอ่ย <laughs> ไม่รู้จะอ้าวดับไปแล้วหน้าจอ <laughs> เนี่ยทองนี่ yellow gold ส่วนนี้เป็น rose gold สีมันจะต่างกันเห็นปะ นั่นแหละ สี rose gold อ่ะ มันจะดูแบบ ดูทันสมัย ดูแบบ ดูเด็กมากขึ้น ดูเด็กลงนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็น yellow gold เมื่อไหร่อ่ะ มันจะดูแก่ขึ้นมาทันที กับอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติว่าสีทองนั้นเป็นทองแบบเงา กับทองที่เป็นทองด้าน ทองด้านอ่ะ ก็จะทำให้ดูแบบดูแก่มากขึ้นนะคะ ดูแบบวินเทจอ่ะ ก็ลองดูของวินเทจก็ได้ ของวินเทจส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบดูด้านๆ สีทองมันก็จะเป็นสีทองด้าน หรือเงินก็จะเป็นเงินด้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นเงาเมื่อไหร่อ่ะ พอมันเงาปุ๊บ มันจะทำให้เราดูเด็กลงทันทีเลย เมื่อลองสังเกตดูก็ได้นะส้มจะลองใส่ อันเนี้ย ก็คืออันนี้ก็เป็น rose gold นะคะ สี rose gold มันก็จะแบบเงาเงาอย่างนี้เลยนะ พอเราใส่สีที่มัน ทันสมัยแล้วก็มีความเงาอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะดูไม่แก่นะคะ ดูแบบ ดูหน้าไม่แก่ แล้วก็ดูแบบถ้าใครที่ผิว ขาวเหลืองนะคะ ผิวขาวเหลือง ผิวสีน้ำผึ้งนะ ก็จะใส่สี rose gold แบบนี้เหมือนส้มอะสวย อันนี้สวยมากๆเลยอะค่ะทุกคน ขามันจะเป็นออกชมพูอะรุ่นเนี้ย In Love อะก็คือมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ขาเป็นสีชมพู คนที่ผิวสองสีผิวสีน้ำผึ้งอะหรือผิวขาวเหลืองก็จะใส่สีเนี้ยแล้วขับผิวนะคะ ส่วนใครที่ ผิว ขาวอมชมพูหรือแบบขาวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือใครที่ชอบสีเงินน่ะ ก็ใส่ที่มันเป็นสีดำเงินแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมสีเงินก็จะเงาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเอาสีที่เป็น สีล้วนให้เพื่อนๆดู ถ้าเราใส่สี ที่มันเงาอ่ะ หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอเป็นไรเอาสี อันนี้เป็นสีม่วง ม่วงเงินนะคะ มาถ้าเราใส่สีที่มันเงาอ่ะ มันก็จะดูแบบดูไม่แก่อะค่ะ มันจะแบบว่าดูทำให้เราดู เด็กลงนะคะ ใครที่กลัวแก่ กลัวใส่แว่นแล้วดูแก่นะคะ ก็3ข้อนี้นะคะ เอาไปเลือกแว่นนะคะ ก็จะทำให้เราอ่ะดูไม่แก่แน่นอนนะคะ ใครที่กลัวแก่ก็ ถ้าเลือกแว่นตามที่ส้มบอก 3 ข้อนี้ แล้วจริงๆมันก็ยังมีอื่นๆอีกนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้ออื่นๆอีก ก็สามารถ inbox มาหาส้มได้นะคะ หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ความรู้ดีๆในการเลือกแว่นแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจส้มด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ครูลูกส้มไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม ใครที่สนใจนะคะ ก็ inbox มาได้เลยนะคะ ในเพจหรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ at sign นะคะ มี at นำหน้านะคะ แล้วก็ princess_th นะคะ ครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย